สวัสดีครับ หลังจากที่เคยเกริ่นในเรื่องของ ไก่นะครับไก่ชน สายพันธุ์เวียดนาม ตอนนี้มาถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อยครับที่ธงชัยจันทบุรีฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์หลักครับพ่อ แล้วก็แม่พันธุ์แล้วก็ลูกไก่ของเจ้าป๊อปจิน บางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยครับในรายละเอียดที่ผู้บริหาร ของซุ้มธงชัยจันทบุรีคือเสียบี้เนี่ย ได้ออกมาแนะนำพ่อพันธุ์หลักครับ ไปติดตามชมเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับวันที่19นะครับเดือน9นะครับ เดือนกันยายน วันนี้มาแนะนำนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าเทาดักลักนะครับเป็นพ่อพันธุ์ไก่เวียดนามนะครับ นะฮะของซุ้มเวียดไทยนะครับของอาเหลียนนะครับตัวนี้เป็นแชมป์เงินล้านนะครับตัวนี้เป็นแชมป์12 เที่ยวนะครับ12 เที่ยว เป็น ไก่เวียดนามนะครับ เชิงชน เป็นไก่ตีกับเชิงนะครับเป็นไก่ตีกับเชิงเป็นไก่ถอดนะครับเป็นไก่ถอดแล้วก็แทงตัวนี้เป็นตัวรักของซุ้มเวียดไทยนะฮะของอาเหลียนนะครับเป็นไก่ที่มีเดือยนะครับนี้เขาเลี้ยงชนอยู่นะครับ นะฮะตัวนี้ รอยชน3 กิโล 2 นะครับ
ไก่ยังใช้ชนอยู่ใช่ไหมพี่
ใช้ชนอยู่นะครับใช้ชนอยู่ นะครับอันนี้หนังนะครับเนี่ยฮะดูหนังนะครับหนังหนาฮะ หนังหนา เกือบครึ่งเซนนะครับเป็นเหตุผลที่เวียดนามทำไมถึงเขาไม่ไขหัวนะครับ <laughs> นะครับตัวนี้ผ่านมา12 ไฟต์นะครับ ชื่อเจ้า เทาดักลักนะครับเจ้าเทาดักลักตัวนี้ก็ทางซุ้มเวียดไทยนะครับทางเหรียญ มอบให้มาเพื่อผสมกับ ลูกสาวของเจ้าดาวทองนะครับลูกสาวเจ้าเยเดอะเบสลูกสาวเจ้าเทา300,000ครับก็ยังไงฝากติดตามนะครับเจ้าเทาดักลักครับ วันนี้เนี่ยนะครับลูกทั้งหมดนะครับตัวผู้จะส่งกลับไปเวียดนามนะครับส่งกลับไปเวียดนามนะครับส่งกลับไปให้ซุ้มเวียดไทยเอาไปคัดเอาไปปั้นเพื่อใช้ชนในสนามนะครับ แล้วก็ สำหรับบ้านเราเนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่เหมาะนะมันจะเป็นช้าไปเพราะเป็นลูก50นะครับส่วนหนึ่งก็มี ทำกับแม่ VIP นะครับเป็น ไก่เวียดนามแผลพม่านะครับนำเข้ามา11แม่นะครับแม่ละ 30,000 บาทเนี่ยก็เอามาทำลูกร้อยด้วยนะครับเพื่อเอาไว้สอบเทียบกับลูกครึ่งที่ทำนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เจ้าเทาดักลักนะครับเจ้าเทาดักลักแชมป์12 ไฟ
เปิดรับฝากผสมใช่ไหมพี่ ลูกมันแบ่งไหมครับหรือยังไงรายละเอียด
ตัวนี้ก็ ฝากผสมก็ คือขอผสมแม่ที่ ส่งกลับไปให้เวียดนามก่อนนะครับแล้วถ้ามีน้ำเชื้อเหลือเนี่ยนะครับก็จะรับฝากผสม ก็นี้นะครับไม่มีชื่อนะครับ เจ้าของส่งมาที่เวียดนามเนี่ยเขาไม่ค่อยตั้งชื่อไก่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่สีดูนะครับมาจากซุ้มเวียดไทยนะครับก็ให้ชื่อว่าเจ้าดูนะครับตัวนี้เป็นไก่ประดูนะครับหางดำนะครับก็ ให้ชื่อว่าเจ้าดูดักลักนะครับเจ้าดูดักลักเนี่ยเป็นลูกเพาะนะครับเป็นไก่ตัวเก่งของซุ้มเวียดไทยนะของอาเหลียน ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีเขาเรียกอะไรชนะสนามนะครับแต่ว่าไม่ได้ชนะสนามใหญ่ไม่ได้ชนะล้านนะครับแต่ว่า จ่ายลูกนะครับจ่ายลูกมีผลงานนะครับจ่ายลูกมีผลงานชนะค่าตัว 200,000 นะครับ แล้วก็เป็นไก่หน้าหงอนนะครับตัวนี้เป็นไก่หน้าหงอนเป็นแผลพม่าช่วงดีนะครับแล้วก็ใช้เดือยจัดนะครับ ตอนนี้ทางอาเหลียนเนี่ยก็ได้ส่งมาเพื่อให้ทับกับแม่ไก่นะครับหน้าหงอนนะครับไม่ว่าจะทางชนก็เหมือนพายงามนะครับจะตีหน้าหงอนแล้วก็ เวลาคู่ต่อสู้ ไหลหัวให้นะครับเขาก็จะตีท้ายนะครับบังคับตีก็เหมือนกับพายงามตัวนี้ก็มาเน้นเข้ากับลูกสาวพายงามนะครับลูกสาวดาวทองลูกสาวทองสามแสนลูกสาวเยเดอะเบสนะครับยังไงฝากติดตามนะครับตัวนี้ ลูกทั้งหมดนะครับ เราก็จะเลี้ยงให้เป็นหนุ่มนะครับแล้วก็ส่งกลับไปที่เวียดนามนะครับส่งไปปั้นนะครับไปคัด นะครับยังไงตัวนี้นะครับรอยชนตอนชนอยู่ประมาณ3.5 กิโลนะครับ อันนี้ลูกมีผลงานนะครับ ตัวนี้ใครที่ชอบแบบหน้าหงอนนะครับชอบแบบหน้าหงอนแบบพายงามนี่ตัวนี้เลย ครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าหมูบดักลักนะครับลักษณะเขาก็คือเป็นหงอนหมูบนะครับ ก็ตัวนี้ สถิติ6เที่ยวนะครับ6เที่ยวเป็นไก่เวียดนามนะครับ เชิงชนพม่านะครับเป็นแผลพม่าตัวนี้ชนชนะ6ไฟก็ตีคู่ตีตาบอดนะครับทุกไฟเลยนะครับตัวนี้เป็นไก่ของซุ้มเวียดไทยนะครับ อาเหลียนส่งมาให้นะครับเพื่อเอามาผสมกับแม่ไก่ ของธงชัยจันทบุรีที่เป็นไก่หน้าหงอนแล้วก็ตีตานะครับแล้วก็มีที่มันแม่นตานะครับเป็นลูกสาวดาวทองนะครับก็ทำแล้วก็ลูกตัวผู้นะครับ102.8 กิโลส่งกลับเวียดนามทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีแม่ แผลพม่า100นำเข้ามา11แม่นะครับนะซื้อมาแม่ละ 30,000 บาทก็เอามาทำ เป็นเลือดร้อยด้วยเพื่อใช้ในการเทียบนะครับแล้วก็เทียบกับลูกครึ่งเวลามันโตขึ้นมาเวลาใช้คัดเราก็ทำลูกร้อยด้วยนะครับ นะฮะก็ยังไงฝากติดตามเจ้าหมูดักลักนะครับหมูดักลักตอนนี้ลูกเขาเนี่ยเราไม่ได้แบ่งจำหน่ายนะครับแต่ว่าท่านใดมีแม่ไก่หรือว่าสนใจที่จะยืมแม่ไก่ของฟาร์มผสมนะครับก็คอกละ 20,000 บาทนะครับรับประกันลูก5ตัวนะครับนะฮะตัวนี้รอยชน4กิโลนะครับที่เวียดนามเขาชนกันนะครับ4กิโลชั่งกิโลตีนะครับตัวนี้จะตีแผลตานะครับ เจ้าหมูดักลักครับยังไงฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ ครับตัวนี้นะครับก็ เจ้าเขียวดักลักนะครับเจ้าเขียวดักลัก ตัวนี้ <coughs> เป็นไก่บ้านของ น้องบาวนะครับชื่อว่าบาว อยู่เมืองดักลักนะครับวันนี้ไปเยี่ยมบ้านเขาแล้วก็แบ่ง แม่ไก่นะครับเป็นพี่สาวของเจ้าตัวนี้นะครับ มา ไก่ที่เวียดนามกับที่ไทยเหมือนกันครับก็คือ นิยมคัดพันธุกรรมผ่านทางแม่นะครับทางตัวเมียนะครับตัวนี้กับพี่สาวที่มาก็เป็นไก่ที่เกิดจากแม่เดียวกันตัวนี้น้องบาว แบ่งมาให้นะครับเพื่อที่จะเอามาทดสอบสนามในประเทศไทยนะครับตัวนี้เดินขยี้อย่างเดียวครับตีเหมือนพายงามนะครับ นะฮะตีเหมือนพายงามนี่ไก่หนุ่ม7 เดือนนะครับไก่หนุ่ม7 เดือน แล้วก็เขาตัดขนคอมานะครับตัดขนคอมา เดี๋ยวไงฝากติดตามนะครับตัวนี้จะปั้นนะครับคัดแล้วก็เลี้ยงในนามของพัสทึงทีมนะครับพัสทึงทีม นะครับ ตัวนี้ลอยชน2.7 กิโลครับนะกระดูกเยอะครับเนื้อน้อย อายุ7 เดือนฮะเดี๋ยวตอนนี้เขาตัด เหนียงตัดอะไรมานะครับเดี๋ยวแผลหาย เดี๋ยว ได้ทีมงานได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ออกไปปั้มคัดชมรมยังไงฝากติดตามนะครับ เจ้าเขียวดักลักครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจาก ชมนะครับ วิดีโอ ที่ ผู้บริหารของธงชัยจันทบุรีเราคือติปี้เนี่ย แนะนำพ่อพันธุ์ไปแล้วนะครับ สนใจลูกตัวไหนก็ สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ เบื้องต้นนี้ ราคา จำนวนคือการจองเนี่ยจะจองเป็นคู่หรือเป็นคอกเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับน่าจะ ถ้าเป็นคู่ก็คงไม่ต่ำกว่าคู่ละ 10,000นะครับ ประมาณนั้น นะครับอย่าลืมครับสนใจเพิ่มเติมนะครับ 0615946214 นะครับ เดี๋ยว มีคำตอบให้ ขอบคุณครับ